น้องพี่น้องกับโยมเห็นบ่ เป็นหมาก เป็นดอกมันเป็นหมากมันดอกมันดอกหลายๆเลย มุด ตอมเลยหอมดอก ที่แรกมันเป็นหมาก หมากมันก็นี่นี่ บ่ติดดอกพี่น้องมันหล่น ดอก น้ำยางอยู่กำลังสิอันนั้นเด้ หลายเด้ทางงามเด้ แต่พระอาจารย์นี่มานั่งชมวิวอยู่นี่ก็อากาศเย็นเย็นแล้วก็ มาเบิ่งดอกไม้อันนี้แหละมันสวยงามพี่น้องมันเป็นตูม เพราะมันหล่นมันหล่นนี่เป็นมันเฮ็ดให้เป็นหมากนี่ นี่ควันมัน มันสิเป็นลูก แต่ลูกบ่ใหญ่ดอกสงสัยมันดกนี่เด้ซุมมันเป็น ลูกซุมมันสิเป็นเป็นลูก เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตัวนี้ซะก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจัง เบิ่งบรรยากาศทาง ไปเอา ผีประสาพุ่นละมีงานศพมานี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งที่ชีวิตของชาวบ้าน แต่ละหมู่บ้านบ่คือกันเด้แต่ละหมู่บ้านไปถิ่มมันแล้วก็ ก่อนสิพ้อกันก็ไปก่อนสิเบิ่ง บรรยากาศไปถิ่มผีก็ พามาชม เบิ่งอันนี้ซะก่อนต้นดอกสละ ดอกมัน ฮะเดี๋ยวนี้ได้ก็ถ้า ช่วงบ่ายๆจังว่าจังถ้า ติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้องพระอาจารย์ก็สิถ่ายได้ซ้ำถ่ายได้นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเอาซ้ำนี้ซะก่อน น้องพี่น้องกับโยมเห็นบ่ เป็นหมาก เป็นดอกมันเป็นหมากมันดอกมันดอกหลายๆเลย มุด ตอมเลยหอมดอก ที่แรกมันเป็นหมาก หมากมันก็นี่นี่ บ่ติดดอกพี่น้องมันหล่น ดอก น้ำยางอยู่กำลังสิอันนั้นเด้ หลายเด้ทางงามเด้ แต่พระอาจารย์นี่มานั่งชมวิวอยู่นี่ก็อากาศเย็นเย็นแล้วก็ มาเบิ่งดอกไม้อันนี้แหละมันสวยงามพี่น้องมันเป็นตูม เพราะมันหล่นมันหล่นนี่เป็นมันเฮ็ดให้เป็นหมากนี่ นี่ควันมัน มันสิเป็นลูก แต่ลูกบ่ใหญ่ดอกสงสัยมันดกนี่เด้ซุมมันเป็น ลูกซุมมันสิเป็นเป็นลูก เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตัวนี้ซะก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจัง เบิ่งบรรยากาศทาง ไปเอา ผีประสาพุ่นละมีงานศพมานี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งที่ชีวิตของชาวบ้าน แต่ละหมู่บ้านบ่คือกันเด้แต่ละหมู่บ้านไปถิ่มมันแล้วก็ ก่อนสิพ้อกันก็ไปก่อนสิเบิ่ง บรรยากาศไปถิ่มผีก็ พามาชม เบิ่งอันนี้ซะก่อนต้นดอกสละ ดอกมัน อ่ะเดี๋ยวนี้ได้ก็ถ่า ช่วงบ่ายๆจังว่าจังถ่า ติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้องพระอาจารย์ก็สิถ่ายได้ซ้ำถ่ายได้นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเอาซ้ำนี้ซะก่อน
จามา ทุติยามปีมายังพันเต วิสุงวิสุง ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ต ติยามปีมายังพันเต วิสุงวิสุง ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
มะยังพันเต
มายังพันเต
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปริวรัง
มัทุปุพะ
มัทุบุภา
ปาสาทัง
ปาสาทัง
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
วิหาเร
วิหาเล
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปริวารัง
อ่ะบรรยากาศตอนนี้กำลังสิเคลื่อน ร่างของ แม่ใหญ่หู ไป ผีประสาทพุ่นละ ไอ้ ติดบางโคเขาเลียนพุ่นจากนี้ไปนี่ก็ประมาณสองโลพุ่นละ บรรยากาศมันกำลังนั้น
เสือพ้นจะหวางนี่บริยาตไหนได้ เออขันตีบริยาตเลย
โอ้ นักเลงเหรอวะ เอาแน่น่าจักว่า
บ้านนี่พ่อใหญ่กี้นี่
เออนั่นล่ะ เออพากี้กับบริยาตขันกี้ตี เออทำที่เจ้าของ เออทำมันแล้วไป เอาไหม
จัดการนะครูบา
แล้วบ่ดีนะ
หัวหน้าใหญ่เป็นนำทีม ฮะ อยู่หน้า ไปอยู่หน้าเบิ่งยืนก่อนยืนก่อน ยืนนี่ดิสวยๆงามๆจักบาท
อาจารย์ อาจารย์
เออ นั่งเคลื่อนเออ โอ้ดักกี้คักเถอะดักกี้ กำลังเอาร่างของ แม่ใหญ่ฮู้ขึ้นรถ เป็นภาพบรรยากาศ ไปต่างตากแดด
เอาไงสิย่างบ่บัด โอ้ไงสิย่าง
ตอนนี้กำลัง ไปส่งสการ ของแม่ใหญ่ฮู้เพิ่น ตอนนี้ อาจารย์เพิ่น ว่าสิฮอดผีปราสาทมันใกล้ๆ ไกล เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะขาวบ่ได้บวช บ่ได้บวชหน้าไฟแต่บวชขาวเอาพี่น้องเพราะว่า มันอันนั้น ไกลขนาดทางไปนี่ ประมาณสองกิโล สองกิโลพุ่นละเพื่อสิฮอด เพื่อสิฮอดผีปราสาท แม่นธรรมดา เพื่อสิฮอดผีปราสาท ย่านฝนตกเลย โอ้ น้ำแตกว่าดอน อ่ะเดี๋ยวไปฮอดพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ไต่กระบองไปเด้พี่น้องกันอยู่ไต่กระบองไป เออเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารกันมื้อวันพุธออกบ่ได้ ออกวันอังคารนี่ออกได้ญาติโยม ฮอด ครึ่งทาง กำลังฮอดครึ่งทางพี่น้องญาติโยม ทางหน้านี่เป็นที่ไต่กระบองไป เพราะว่าเป็น มื้อวันอังคารแล้วมื้ออื่นน่ะออกบ่ได้เลยเป็นวันพุธ ทางบ้านนี่เขาถือวันพุธ วันพุธนี่ออกบ่ได้วันอังคารนี่ออกได้พี่น้องครับโยม หลังจากนั้นมันก็ วิทย์วันพุธแล้วก็ ออกไปได้ บรรยากาศ ฮอดครึ่งทางแล้ว มีผู้ไต่กระบองมีผู้หว่านข้าวตอกแตก ฝนที่ตกค่ำเลย พอตกร้อน เอาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องก็โยม เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ทางหลัง กำลัง ย่างกันเมื่อยเติบเลย อู้ไกลๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตน พูดละ พี่น้องเลี้ยวเห็นปลาตัวพุ่น ปลาตัวพุ่นละ บ่แม่นไกลๆเป็นกิโลสองกิโล สองกิโล สองกิโลเพื่อสิฮอด จากบ้านไปหาผีปราสาท สองกิโล ตีน บ้านโคกคำเลียน ใครอยู่คนบ่ตกก็มีครึ้มแน่นอยหนึ่ง เพิ่นย่าน ลูกหลานเพิ่นแดด เพิ่นคือสิบ่เฮ็ดให้ตกหรอก อายุเพิ่นก็ หนึ่งร้อย ร้อย สี่ปีพี่น้องร้อยสี่ปี อายุเพิ่นได้ร้อยสี่ปี ผู้เฒ่า เสียโลกสลาผู้เฒ่าพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวไปทางใดก็เขาเขียวแล้วช่วง เขา ซุ่มน้ำท่วมก็มีซุ่มนั่นก็มี กำลังฮอด นี่ฮอดเครื่องข้างแล้วฮอดต้นมะขามฮอดต้นนี่ก็เครื่องข้างพี่น้อง ดอนต้นนั่นต้นยุ่งหรือต้นต้นดูหรือต้นหยัง ฮอดเครื่องข้างแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศ เขาเขียวเลยบรรยากาศงามขนาด หน้านี่พ่อเบิ่งอยู่ดอก อ่ะเดี๋ยวฮอด ผีปราสาทเดี๋ยวพระอาจารย์ก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึง อ่ะพี่น้องป่านี่แหละญาติโยม ป่านี่ผีปราสาท พื้นหม้อแล้วบ่อน ฮอดแล้วฮอดแล้วไกลเฮาได้ จากบ้าน ฮอดแล้ว ผีปราสาทใครแต่มันบ่แดด พระอาจารย์ว่า ไต่กระบองไป กระบองกับบ่แม่นกระบองของแท้คู่มือ มันบ่แม่นขี้ย่างแท้ มันเลยดับ ฮอดแล้วพี่ภาษา เมื่อยบ่ครูว่า ฮะใครแต่มันบ่แดดเนาะ ใครแต่มันบ่แดดวะ แม่นมันแดด <laughs> ใครแต่มันบ่แดดเลย สองกิโลห่วย <laughs> ใครใครแต่มันบ่แดดก็แม่นมันแดดนี่ยุงก็ว่า <laughs> ยังใครเรามีลมเนาะใครแต่มีลมเนาะ <laughs> ใครแต่มันมีลม เออ แม่นบ่ลมนี่มึง แดด ย่านแต่ย่านแต่ฝนตกห่ำเท่านั้นแหละ <laughs> เออฝนสิตกห่ำวิธีว่านี่ <laughs> เป็นไงพ่อวันเมื่อยวะ ฮะ <laughs> อากาศมันเย็นเลย <laughs> พอแม่นมันแดดนี่<laughs> คันแม่นคันแม่นมันแดดเนี่ยเลยจักยังเป็นหยังแล้วเนาะ เดี๋ยวใครทานบ่แดดเนี่ย สองกิโลเด้ ช่วงเป็นฆราวาสนี่ ผมกับครูบาเตขี่จักรยานลงหม้อนี่เลยลิ้วลิ้วลิ้ ดินทรายนี่ตะกี้ ตะกี้เห็นเป็นดินทรายแถวนี้เนาะครูบา
ยานเนาะ
ว้าตะกี้มันหกนี่ตะกี้
ขาขึ้นเลยโอ้ยฝืน
สองสองข้างข้างนี่มีแต่ปลาไหลแบบนี้เลย
ทราย
ดินทรายว่าดิโอ้ย อ่ะฮอดแล้วพี่น้องญาติโยมนี่ ที่ป่าช้านี่ทางเข้าต้นนา กำลังขึ้นไป สัก ฮะ
ในการทอดผ้าบังสุกุลนะครับในชุดที่หนึ่งประกอบด้วยผู้มีรายนามดังต่อไปนี้
กำลังทอดผ้าราชกุล
ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญนายอิสระดีดวงพันธ์ญาติจากบ้านดงเย็นท่านที่สองนายอานนท์คนขยัน สามนางปียาพรดีดวงพันธ์ สี่นางมนเทียนสุรสนห้านางมีนาสุริยวงศ์บ้านนาสิงหกนายสวยเสียงเย็น บ้านเหล่าแขมทองนะครับเจ็ดนายบัตรวาปีแปดนายบุญมีดีดวงพันธ์ เก้าพ่อจันดีดวงพันธ์สิบพ่อพรหมาเสียงเพราะสิบเอ็ดพ่อวันดีดวงพันธ์ สิบสองนายแดงดีดวงพันธ์สิบสามคุณครูประดิษฐ์ชาวนาบ้านห้วยสะแบกสิบสี่พ่อถาวรอินทองบ้านห้วยสะแบกสิบห้าพ่อบุญรอดพินพิสุทธิ์บ้านโนนสว่าง สิบหกนายอานนท์สุวร
กำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์ กำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์ วางดอกไม้จันทน์
ครับจุดที่สองนะครับ วางผ้าเสร็จแล้ววางดอกไม้จันทน์นะครับเรียนเชิญกลับไปนั่งยังเก้าอี้รับรองนะครับขึ้นทางด้านหน้าลงทางด้านข้างได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับอโหสิกรรมความล่วงเกินซึ่งบาปโทษโลภและโกรธเบียดกันพลันสะสางมีกุศลผลบุญทุนนำทางส่องสว่างสู่นิพพานบันดาลเธอ นะครับ
ชุดสุดท้าย
จุดที่สามนะครับวางผ้าเสร็จแล้วนะครับวางดอกไม้จันทร์นะครับกรุณายืนเข้าแถวรอพระคุณเจ้าเพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับ ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับเจ้าอธิการเอ็มฐานสีโรเจ้าคณะตำบลดงเย็นเขตหนึ่งนะครับพระเถรานุเถระทุกรูปกราบเรียนนายสรศิลป์ดีดวงพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับร่างที่นอนสงบนิ่งบนจิตประกาศทานปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย คือร่างของคุณแม่ฮูสุวรัตน์นะครับซึ่งจากโลกนี้ไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักอย่างยิ่งของลูกหลานและญาติมิตรเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงผู้วายชนเป็นวาระสุดท้ายกระผมขอนำชีวประวัติของผู้วายชนมาเรียนเพื่อทุกท่านได้รับทราบ พอสังเขปดังต่อไปนี้ คุณแม่ฮูนะครับสกุลเดิมสุวรัตน์นะครับ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านดงมะยาง ตำบลดงมะยาง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ในสมัยนั้นนะครับโดยเป็นบุตรีของคุณพ่อบัวคุณแม่เครือสุวสารนะครับ ในจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คนดังนี้ ท่านแรกนะครับแม่หัดสุวสารเสียชีวิตแล้วสองพ่อรักสุวสารเสียชีวิตแล้ว สามพ่อเล็ดสุวสารเสียชีวิตแล้วและ ท่านที่สี่นะครับคุณแม่ฮูสุวรัตน์นะครับผู้วายชน ครับพระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ คุณแม่ฮูสุวรัตน์นะครับ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็ได้